ฝนตกครับ ถนนเปียกหวาดเสียวมากเลยครับ อากาศก็ ไม่รู้อากาศเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกทำไมมันเย็นจังเลย <laughs> มันเย็นกว่าเมื่อเช้าอีกเมื่อคืนอีกเมื่อคืนตอนผมออกมารู้สึกอากาศไม่เย็นเท่าตอนนี้อ่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอนาวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนาวังเนี่ยมันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่จะลัดไปเชียงคานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าวังสะพุงหรือว่าไม่ต้องเข้าตัว จังหวัดเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไป เที่ยวนะครับ ผมจะพาไปภูเก้าง่อมนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอยู่ที่ อำเภอนาแห้วมันเป็นถนนตัดขึ้นมาใหม่เนาะด่านซ้ายจะไปนาแห้วดูจาก Google Map ห่างจากบ้านผมราวๆสัก340กิโลเมตรนะครับก็น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนั่นแหละ ตอนนี้นะครับ เวลา ตีสี่ 07 นาทีนะครับ เดี๋ยว จะเอา Xmax 300 ไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับระหว่างทางก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันเนาะ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับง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 ับ เดี๋ยวลืมครับลืมเซตทริปเซตศูนย์แล้วก็เวลา ในการเดินทางนะครับ โอเค นี่เส้นทางที่เราจะไปนะครับก็คือเราต้องผ่านจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลืมบอกผมอยู่ที่สกลนครนะครับสกลนครก็ผมอยู่ที่ตัวอำเภอวาริชภูมินะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพา ดูแล้วกันว่า เราจะผ่านอำเภออะไรบ้างเนาะ อำเภอแรกที่เราจะผ่านก็คืออำเภอสว่างแดนดินแล้วเราก็จะไปจอดเติมน้ำมันกันด้วยนะครับ โอ้ไฟแดงไฟเขียวแล้วเราจะทันกันไหมครับ ทันนะครับทัน เฮ้ยสวยแล้ว ปั๊มยังไม่เปิดนี่หว่า น้ำมันเหลือขีดเดียวด้วย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับเพราะเขายังไม่เปิดเนาะ ปั๊มเปิดตอนไหน6 โมงเช้าหรือเปล่าหรือตี 5โอ้ เราต้องขับรถไม่มีน้ำมันไปอีกชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ อันนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงกระพริบแล้วนะครับ ของ Xmax เนี่ยขณะที่เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงกระพริบเนี่ยมันก็จะบอกระยะทางที่เราขี่ตั้งแต่เข็มมันเริ่มกระพริบ Xmax คันนี้นะผมเคยทำระยะทางไว้ที่ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราขี่มา 2.6 กิโลเมตรแล้วเราจะต้องหาปั๊มที่อยู่ในรัศมีประมาณ18 กิโลเมตรให้ได้นะครับถ้าไม่งั้นเราจะได้ จอดนะครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำมันนะฮะ <laughs> นี่นะครับเราก็มาถึงอำเภอสว่างแดนดินแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีกล้องจับความเร็วอยู่ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ยิ้มหน่อย ปั๊มแรกที่ผมคิดว่ามันจะมี ที่เขาจะเปิดเนาะก็คือปั๊มนี้นะครับ แต่ว่าดูป้ายแต่ไกลแล้วไม่เปิดนะครับเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ มันจะมีอีกปั๊มหนึ่งข้างหน้าอ่ะเราไปลุ้นไปดูตรงนั้นกันถ้าเกิดปั๊มนั้นไม่เปิดก็เดี๋ยวเราก็คงต้องจอดรอให้ เขาเปิดเนาะไม่งั้นเราคงไม่ไปต่อไม่ได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่สว่างแดนดินเนาะ โชว์รูมที่ผมมารีวิวรถไม่ว่าจะเป็น Forza ไม่ว่าจะเป็น CRF 300L เนาะที่จริง CRF 250 Rally ผมก็ออกที่นี่นะครับก็คือร้านนี้นะครับ ร้าน ชาญยนต์สว่างแดนดินนะครับนี่ข้างปั๊มคาวเทคเฮ้ยนี่ไงปั๊มคาวเทคเราเติมปั๊มนี้ก็ได้ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันที่ปั๊มคาวเทค แก๊สโซฮอล95นี่ไง95ครับ200 บาทเนาะก็จะได้ 6.28 ลิตรนะครับลิตรละ31 บาท 86 สตางค์ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน <laughs> 6 กิโลเอ้ยใช่6 ลิตรเนาะ 6.2 ลิตร นี่ดูท่านผู้ชมเราเจออะไร <laughs> โทนี่สตาร์กนะครับตัวอ้วนใหญ่มากนะครับนี่ <laughs> โอเคเรามาถึง แยกบันตองนะครับก็ เดี๋ยวพัก กินอะไรก่อนนะครับ ปั๊มนี้นกเยอะๆ <laughs> ก็ได้กล้วยนะครับแล้วก็ได้ขนมปังได้นมมากินนะครับ อิ่มแล้วนะครับ เดินทางต่อนะฮะ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เลยมาแล้วนะครับ <laughs> ถ่ายไม่ทันนะฮะ <laughs> เมื่อกี้เป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่แยกหนองเม็กนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงอำเภอหนองหานนะครับ ตัวอำเภอจะต้องเลี้ยวไปทางด้านขวาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นทางเลี่ยงเมืองของเขา ถ้าเกิดใครจะไปกรุงเทพ เราเลี้ยวซ้ายมาวาปีก็จะสามารถย่นระยะทางกว่าจะเข้าตัวจังหวัด อุดรธานีอยู่ได้ประมาณสัก 15 กิโลเมตรนะครับ ถนนช่วงนี้นะครับ ช่วงหนองหาน เข้ายังตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระยะทางน่าจะประมาณสัก 36 กิโลเมตร ช่วงนี้เป็นถนนสี่เลนก็เป็นช่วงที่สามารถทำความเร็วได้นะครับ ผมก็จะขับประมาณนี้แหละ 120 นะครับ เรา คือผมนะบ้านอยู่สกลก็จริง แต่ว่าผมก็มี อะไรหลายอย่างอยู่ในอุดรที่ว่าต้องได้เข้ามาดูแลนะครับ ก็คือปกติก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละ ระหว่างสกลกับอุดรอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ไปมาหลายครั้งนะครับ ก็เลยจำถนนหนทางแถวนี้ได้นะครับ เพราะว่ามาบ่อยนะฮะผมมองว่ารถคันนี้นะครับ ความเร็วที่เหมาะสมในการเดินทางแบบเนี้ยก็คือประมาณ 120 ถ้ามากกว่านี้ระบบช่วงล่างมันก็กระเด้ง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 เดินทางข้ามจังหวัดบนถนน4เลนเนี่ย100ถึง120กำลังพอดีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตัวอำเภอเมืองอุดรธานีแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ได้เข้าไปในตัวจังหวัด เราจะออกเส้นบายพาสนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ก็เลยทำให้ถนนเปียกนะครับ เปียกลื่น ก็ประคองมานะครับ เมื่อกี้ก็ขับรถประมาณเนี่ยฮะ80-90นะครับ พอฝนตกผมก็ไม่กล้าขี่เร็วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกแยกบิ๊กซีเนาะ บิ๊กซีก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางขอนแก่นนะครับ โอ้ยหวาดเสียว ถนนก็ลื่น ลื่นแล้วยังเป็นคลื่นอีกต่างหาก <laughs> ก็ต้องค่อยๆขี่ไปแหล้วครับ อุตส่าห์ล้างรถมาเมื่อวานเนี่ย <laughs> รถก็เลอะแล้วเรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะไปขอนแก่นนะครับ เราจะตรงไปเนาะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกบ้านจันทร์นะครับ ก็จอดมอเตอร์ไซค์ชิดซ้ายไว้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ ผมไม่รู้แยกนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับเราจะสามารถไปวัดหลวงตามหาบัวได้นะครับก็ขี่ไปน่าจะประมาณสักไม่ถึง10 กิโลนะครับ ไปทางเส้นนี้นะฮะ นี่นะครับเราก็จะมาถึงทางแยก เป็น3แยกนะครับที่จะออกจากตัวอุดรธานี เพื่อไปยังหนองบัวลำพูที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเกิดเราเข้าในตัวอุดรเนาะเราก็จะผ่านเส้นนี้แหละตอนนี้เวลา 6:17 ก็ เลขสวยครับถึงอุดรธานีแล้ว น่าจะถึงเร็วกว่าที่คิดอยู่ <laughs> เพราะว่ามันทำความเร็วได้นะครับ ฝนตกครับ ถนนเปียกหวาดเสียวมากเลยครับ อากาศก็ ไม่รู้อากาศเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกทำไมมันเย็นจังเลย <laughs> มันเย็นกว่าเมื่อเช้าอีกเมื่อคืนอีกเมื่อคืนตอนผมออกมารู้สึกอากาศไม่เย็นเท่าตอนนี้อ่ะ แป๊บเดียวนะครับออกจากอุดรมาไม่นานตอนนี้ก็มาถึงอำเภอ หนองวัวซอนะครับ อยู่นี่มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหนองวัวซอนะครับอร่อยมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดหรอกนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ ก็มีแล้วก็อยู่ข้างในนู้นก็มีนะครับ ที่จริงผมหวาดเสียวนะไม่อยากจอดตรงนี้เท่าไหร่ กลัวรถมาตำดาก <laughs> หนองวัวซอก็อยู่ที่หนองบัวลำพูแล้วนะครับเนี่ยไปจากนี้อีกประมาณสัก30 กิโลนะครับก็ถึงตัวจังหวัดหนองบัวลำพู นี่มีหมอกด้วยนะครับ หมอกตอน 6:30 นะครับที่หนองบัวลำพูนะฮะ ว้าวสุดยอดเลย แล้วก็ถนนเปียก <laughs> น่ากลัวถนนเปียกเลยแหละ โอ้โหดูบรรยากาศครับข้างหน้าเห็นนะมีหมอกลอยอยู่นะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นตลาดของป่านะครับ ชาวบ้านก็หาของป่าแล้วก็มาขายในตลาดตรงนี้เนาะ ถนนช่วงนี้นะครับก็จะเป็นขึ้นแล้วก็ลงภูเขาแล้วก็โค้งนะครับก่อนจะเข้าตัวจังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ ทางโค้งก็ว่าอันตรายแล้วตอนนี้ฝนตก เปียกด้วยนะครับถนนลื่นนะฮะก็ขี่ได้แค่นี้ฮะขี่ได้แค่80นะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม หมอกหรือฝน <laughs> หมอกหรือฝนเดี๋ยวก็รู้ แต่น่าจะเป็นหมอกเลยเนาะ ดูลอยไปลอยมานะครับ ก็เป็นโอ้ยหวาดเสียว กลัวถนนลื่น มันแผลบเลยถนนเนี่ย คือปกติตรงนี้มันก็อันตรายอยู่แล้วนะครับ ทั้งเป็นลงเนินบ้าง ทั้งเป็นทางโค้งบ้างนะครับ แต่ตอนเนี้ย เปียกครับ <laughs> อันตรายคูณ2เลยนะครับ ก็ขี่ได้แค่นี้ฮะ60-70นะฮะ ค่อยๆคืบคลานกันไปนะฮะ เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่า ทำความเร็วได้เนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะต้องได้คลานไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยดูหมอกนะครับ นี่เห็นไหม สวยงามสวยงาม รถบรรทุก18ล้อ เดี๋ยวขอแซงหน่อยนะครับ แซง ลงเนินด้วย ลงเนินหัก ซ้ายเนาะ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ว่ารถสกูตเตอร์เนี่ย ผมยังไม่ชินด้วยแหละมั้ง จังหวะเบรกนะครับ จังหวะเบรกผมกลัวมันลื่นนะฮะ เบรกฐานล้อมันยาวเนาะ แล้วก็วงล้อมันเล็กนะครับ ก็เลยไม่กล้าเบรกแรง <laughs> มันมี ABS ก็จริงนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยใช้เราก็ยังไม่รู้ ว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหน แต่ก็ไม่อยากใช้แหละครับ <laughs> ก็ประคับประคองกันไปดีกว่านะฮะ นี่แล้วเราก็ลงจากภูเขา อย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เราจะไม่ไปทาง หรือไปดี ไปกลางเมืองนี่แหละเนาะไม่ต้องไปเลี่ยงเมืองหรอก หนองบัวลำพูเนี่ยก็เป็น จังหวัด ที่แยกตัวออกมาจาก อุดรธานีใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นจังหวัด สร้างใหม่เนาะขึ้นมาใหม่ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกก็ประมาณสัก30 ปีแล้วละมั้ง แต่ว่า หนองบัวเนี่ยเป็นอาณาจักรเก่าแก่นะครับเป็นอาณาจักรโบราณตั้งแต่สมัยยุคนู่น ล้านช้างเนอะ ตั้งแต่ยังไม่เป็น กรุงสยามอ่ะ <laughs> เขาก็มี ตำนานของเขานะครับ มีประวัติศาสตร์ของเขาไม่ใช่ตำนานเป็นประวัติศาสตร์เนาะ ที่หนองบัวลำพูนะครับเขาจะมี2ทางแยกนะครับแยกหนึ่งจะไปที่ชุมแพนะครับนี่แยกข้างหน้าเนี่ยไปชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดเลยนะครับเราก็จะตรงไปนะครับ จังหวัดก็จะถึงจังหวัดเลยก็ต้องผ่านอีกหลายอำเภอเนาะ มีอำเภออะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ตามกันไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอนากลางนะครับ อำเภอใหญ่มากเนาะแต่ว่าอยู่ห่างจาก ตัวหนองบัวลำพูไม่เท่าไหร่นะครับพอนากลางเสร็จต่อไปก็จะเป็นนาวัง ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอนาวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นากลางเสร็จต่อมาก็นาวังนะครับ นาวังเนี่ยมันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่จะลัดไป เชียงคานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าวังสะพุงหรือว่าไม่ต้องเข้าตัว จังหวัดเลยนะครับก็คือ ตรงไหนวะ จะอยู่ข้างสถานีตำรวจนี่ตรงนี้นี่ไปเส้นนี้แหละนะครับ ก็สามารถไปถึงเชียงคานได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นถนนแบบ2เลนสวนกันนะครับ ถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะโอเคอยู่แต่ถ้าขี่รถยนต์อาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับนี่ก่อนจะถึงปั๊มปตท.ที่นาวังนะครับเนี่ยมายูเทิร์นตรงนี้นะครับกลับไปที่ป้อมตำรวจ ก็จะได้ไม่ต้องเข้าตัว อำเภอวังสะพุงแล้วก็จังหวัดเลยนะครับ 7:43 น.ถือว่าเดินทางไวมากครับ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ขับเร็วนะแต่ว่าผมไม่ได้จอดพักเลยนะครับก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ100ประมาณนี้แหละประมาณ100นะครับ โอ้โหดูวิวนะครับ สวยไหมท่านผู้ชมนี่ ภูเขา สูงๆแหลมๆนะครับนี่ บ้านผมมันจะไม่ใช่ภูเขาแบบนี้เนาะแต่ว่าภูเขาแบบนี้อาจจะขึ้นไปเดินยากหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะอย่างภูกระดึงเองเนี่ยก็ที่มันสนุกเพราะว่ามันชันๆนะฮะ บ้านผมก็อาจจะไม่ได้ชันเท่าเนาะอาจจะโล่งเตียนแต่ว่าบ้านผมเนี่ยก็จะขี่รถขึ้นไปได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะถ้ำเอราวัณนะครับ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ ถ้ำเอราวัณมันจะเป็นถ้ำ ที่เป็น ถ้ำใหญ่เนาะถ้ำใหญ่แล้วก็ ถ้ำใหญ่ลึกหรือเปล่าวะไม่ลึกเท่าไหร่เนาะ แต่มันลึกอยู่นะ แต่ว่าเป็นถ้ำใหญ่ไม่น่ากลัวนะครับ เนี่ยไปทางนี้แหละ โอ้โหหลุม นี่เราก็มาถึงอำเภอเอราวัณนะครับ ตรงไปวังสะพุงเลี้ยวซ้ายอำเภอหนองหินนะครับเราก็จะตรงไปนะฮะ วังสะพุงวังสะพุง ช่วงจากนาวังมาเอราวัณเนี่ย เขา กำลังก่อสร้างด้วยเนาะ ถนนมันของเดิมมันแตกนะครับส่วนของใหม่ก็เป็นคอนกรีตนะฮะนี่ฮะคอนกรีตมันก็เด้งกระดอนกระดอนกระเด้งอย่างนี้นะครับ มัน ไม่ราบเรียบเหมือนกันกับยางมะตอยนะครับ โหดูหมอกครับดูหมอก หมอกจางๆหรือควัน <laughs> คงไม่ใช่ควันนะครับควันคงเหม็นแล้วล่ะมีกลิ่นเหม็นแล้ว โอ้โหดูครับ2 โมงเช้านะครับเนี่ย หมอกลงจัดนะครับ นี่ แล้วก็ติดไฟแดง ผมก็จำได้แต่อำเภอวังสะพุงนะครับเพราะว่ามันเป็นทางแยกนะครับเราจะไป ภูเรือไปนาแห้วทางนี้นะครับก็ได้หรือว่า จะไปภูทับเบิกนะครับโดยผ่านภูหลวง โดยปกติถ้ามาจากบ้านผมเนี่ยถ้าจะไปภูทับเบิกผมชอบผ่านเส้นนี้นะครับไม่ค่อยได้ผ่านขอนแก่นนะแต่ว่าขอนแก่นมันก็จะทำเวลาได้เนาะมันเหมาะกับการเอารถยนต์ไปทางขอนแก่นแต่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แบบเรื่อยๆชิวๆผมว่าเส้นทางเนี้ยโอเคกว่า โอ้โห ท่านผู้ชมดูครับ หมอกลงจัดเลยอะ <laughs> อันนี้แค่อำเภอวังสะพุงเองนะ ถ้าไปถึงนาแห้วมันจะไม่หนักกว่านี้หรอครับ <laughs> วังสะพุง8 กิโล นี่นะครับ เจอกลุ่มวัยรุ่น ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเหมือนกันนะฮะ ขี่ตามกันมาสัก 50 กิโลได้แล้วมั้ง แต่ว่าตอนนี้ผมอะน้ำมันหมดแล้วนะครับ นี่ กระพริบวาบๆอีกแล้ว200 บาทเนาะก็6 ลิตรกว่านะครับ วิ่งมาได้ ประมาณ240 กิโล แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ น้ำมัน เกือบลิตรละ32 บาทนะ มันแพงครับ ก็ต้องทำใจ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนเนาะ200 บาท เติมสักเต็มถังเป็นไง เต็มถัง10 ลิตร 10 ลิตรต้องมี300อยู่แล้ว300 กว่าบาท PTT เอา200 บาทครับ